ต่อไป ด้วยหัว ทะทรงเป็นจอมทัพไทยมิ่งขวัญเหล่าทหารจงรักภักดีอย่างยืนนานเพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดีถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็นความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทินพลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง70 ปีที่พ่อทรงงานให้บ้านเมืองของเราเรื่องรองประชาทั่วโลกแซ่สองในหลวงรัชกาลที่ 9พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดินลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดินลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
ศักยภาพเรามีอยู่แล้วนะเราอยู่ทางด้านตะวันออกใช่ไหมติดไปทางโขงติดฝั่งโน้นเส้นทาง R12 เส้นทาง R8 ไปลาวไปเวียดนามใช่ไหมศักยภาพมีอยู่แล้ว ลำน้ำโขงเท่าไหร่174 กิโลเมตรมีอยู่แล้วทำยังไงจะเอาสิ่งที่มันมีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์เป็นมูลค่าขึ้นมาให้ได้ นะเสร็จแล้วก็กลับมาสู่ในส่วนพื้นที่ที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษระยะที่หนึ่ง มันมีสองระยะระยะหนึ่ง5 จังหวัดระยะสองอีก5 จังหวัดก็คือมันต้องมีการลงทุนจากภายนอกหรือการลงทุนจากภายในในพื้นที่เรากำหนด นะครับมันต้องมีอาจจะต้องมีผลกระทบอยู่บ้างแต่รัฐบาลก็พยายามจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้ได้ถ้าไม่เกิดสิ่งนั้นเราก็จะจมอยู่ที่เดิมๆตรงนี้ไม่มีทางดีขึ้นมันต้องเกิดอะไรเพื่อพยุงในพื้นที่ให้ดีขึ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับและที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมคำม่วนซึ่งมีบรรยากาศที่สวยงามนะครับและที่สำคัญยังเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างพี่น้องสองฝั่งโขงที่มีกันมาอย่างยาวนานนะครับรวมทั้งยังเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน 3 ประเทศนั่นก็คือแขวงคำม่วนของสปป.ลาวกรุงฮานอยของเวียดนามและนครหนานหนิงของประเทศจีนครับที่จะทำให้เกิดการไปมาหาสู่ระหว่างการเกิดการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวในภูมิภาคครับ จังหวัดนครพนมแห่งนี้นะครับได้รับการประกาศให้เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะที่ 2 ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาติดตามความคืบหน้าในการดำเนินงาน ซึ่งพื้นที่แห่งนี้ครับได้รับการจับตามองว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ และจะเป็นประตูการค้าสู่ภูมิภาคอินโดจีน ที่นักลงทุนให้ความสนใจ และจะเกิดการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจระหว่างประชาชนในภูมิภาคครับ วันนี้เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ
เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลต้องการส่งเสริมการค้าการลงทุนของประเทศ โดยใช้ประโยชน์จากการเชื่อมโยงด้านการคมนาคมขนส่งของภูมิภาคอาเซียน และข้อตกลงการค้าเสรีภายใต้กรอบอาเซียน และความต้องการให้มีการกระจายความเจริญสู่ท้องถิ่น ในพื้นที่ที่มีศักยภาพ โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน รวมทั้งส่งเสริมให้ตั้งโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อให้เกิดการค้าการลงทุนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาแรงงาน และลดการอพยพย้ายถิ่นของคนในพื้นที่
ครับสำหรับในเรื่องของ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ของจังหวัดนครพนมเนี่ย ถือได้ว่าเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษในระยะที่2ซึ่งก็มีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2558 โดยที่ทางรัฐบาลได้ประกาศกำหนดพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนมขึ้นมาในบริเวณพื้นที่ 2 อำเภอ 13 ตำบล ก็คืออำเภอเมือง 10 ตำบล แล้วก็อำเภอท่าอุเทน 3 ตำบลนะครับ เนื้อที่ประมาณ 500,000 ไร่นะครับ ซึ่งจะคิดเป็นประมาณ 14-15% ของพื้นที่ของจังหวัดนครพนมทั้งหมดนะครับ นักลงทุนที่มาลงทุนในพื้นที่ต่างๆ เหล่านี้ก็จะได้รับสิทธิพิเศษในเรื่องของทางด้านการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ทั้งในประเภท 13 กิจการบวก 10 นะครับ ในส่วนของการดำเนินงานโดยเฉพาะยิ่งในส่วนที่ภาครัฐสนับสนุนก็คือการเตรียมการในเรื่องของพื้นที่ดินนะฮะขณะนี้ จังหวัดนครพนมของเราเนี่ยเราถือว่าเรามีศักยภาพที่สำคัญอยู่ 3 เรื่องนะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือบริเวณที่ตั้งของจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเป็น สถานที่เหมือนเป็นประตูเศรษฐกิจที่สามารถข้ามไปยังลาวเวียดนามแล้วก็จีนตอนใต้ได้ในระยะที่สั้นที่สุด เพราะเราห่างจากเวียดนามเพียงแค่ 150 กิโลเมตร ห่างจากชายแดนจีนเพียงแค่ 831 กิโลเมตรนะครับ เทียบกับเราเข้ากรุงเทพก็ 740 แล้วนะครับ เพราะงั้นตรงนี้จุดที่ตั้งต่างๆเนี่ยทำให้ นักลงทุนนะได้มีการเพิ่มในเรื่องของการนำเข้าสินค้า ในผ่านสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วนเนี่ยจากปี 2553 เนี่ยที่มีมูลค่าเพียง 5,000 ล้านบาทนะครับในปี 2558 และปี 2559 ที่ผ่านมาเนี่ยมูลค่าสินค้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไปถึงเกินกว่า 100,000 ล้านบาทต่อปีนะครับเพราะงั้นนี่คือจุดแข็งจุดที่ 1 จุดแข็งจุดที่ 2 คือในเรื่องของความพร้อมของสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดนครพนม โดยเฉพาะยิ่งเราได้มีพื้นที่ที่เรียกว่าที่สาธารณะโคกภูกระแตจำนวน 2,938 ไร่ นะครับในจำนวนนี้เราได้การพื้นที่ประมาณ 500 กว่าไร่เนี่ยมาเป็นพื้นที่ในการก่อตั้ง สำนักงานในเรื่องตรวจคนเข้าเมืองศุลกากรนะครับแล้วก็สร้างสะพาน และอีกส่วนหนึ่งที่เราได้มีการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วคือสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหรือว่า OSS นะครับก็มีอาคารนะครับมีโกดังสินค้าใหญ่อยู่2โกดังซึ่งเราเรียกว่าโกดัง R8 กับ R12 โกดัง R8 นี่ตอนนี้ก็มอบหมายให้ทางศุลกากรเนี่ยใช้เป็นโกดังในการตรวจปล่อยสินค้านะครับโกดัง R12 นี่ก็อยู่ระหว่างที่ทางภาคเอกชนในการที่จะมาขอเช่าจากราชพัสดุนะครับตอนนี้ก็กำลังประสานงานกันอยู่ แล้วนอกจากนั้นเรายังมีการในเรื่องของการตัดถนนนะครับ30 เมตรแล้วก็ทำที่จอดรถได้ประมาณ 400-500 คันนะครับเป็น3ระดับ ซึ่งขณะนี้ทั้งหมดเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วและที่สำคัญคือบริเวณสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนมเนี่ยก็ได้มีคนมาปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วเป็นเวลา2 ปีแล้วนะครับมีหน่วยราชการหน่วยงานต่างๆได้มาทำงานในส่วนของจังหวัดเราก็ได้ใช้งบของจังหวัดเนี่ยในการจ้างบุคลากรมาเป็นเจ้าหน้าที่ประจำนะครับจำนวน3 คนซึ่งทำงานกันเป็นเวลามากว่า2 ปีแล้วนะครับนี่คือจุดแข็งจุดที่2จุดแข็งจุดที่3คือความสนใจของนักลงทุนนะครับขณะนี้มีนักลงทุนเนี่ยเข้ามาสอบถามข้อมูลพบปะกับผู้ว่าตลอดจนเจ้าที่ของ ศูนย์ OSS นครพนมเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งนักลงทุนจากต่างประเทศ แล้วก็ในประเทศ โดยเฉพาะยิ่งนักลงทุนที่มีความสนใจในพื้นที่ที่ขณะนี้ทางเราได้กันพื้นที่จำนวน 1,400 ไร่นะครับ ซึ่งจากส่วนหนึ่งจากที่สาธารณะโคกภูกระแตเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นที่ราชพัสดุแล้วขณะเดียวกันเนี่ยสำนักงานที่ดินจังหวัดนครพนมเนี่ยก็ได้ออกโฉนดที่ดินเรียบร้อยแล้วขณะนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนในการที่จะคณะกรรมการนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยจะได้มีการจัดประชุมเพื่อเห็นชอบในเรื่องของอัตราค่าเช่าค่าธรรมเนียมแล้วก็มอบหมายให้กรมธนารักษ์เนี่ยดำเนินการเชิญชวนผู้สนใจหรือนักลงทุนเนี่ยให้มายื่นข้อเสนอในการที่จะลงทุนในพื้นที่ 1,400 ไร่แห่งนี้นะครับ ก็เรียนว่านักลงทุนรายใหญ่หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนกลุ่มใหญ่ของประเทศนะฮะในหลากหลายกลุ่ม แล้วก็นักลงทุนจากต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝั่งลาว ฝั่งเมืองฮาติงของประเทศเวียดนาม หรือทางเมืองฉงจั่วเขตเศรษฐกิจพิเศษอ่าวเป่ยปู้ของประเทศจีนนะครับ ก็ให้ความสนใจและได้มาพูดคุยได้มารับฟังการดำเนินงานการชี้แจงของทางจังหวัดนครพนม แล้วก็แสดงเจตจำนงว่าอยากจะมีการลงทุนนะฮะในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษนครพนมนะครับ ซึ่ง 3 จุดนี้เราถือว่าเป็นจุดแข็งของจังหวัดนครพนม ที่จะพร้อมในการที่จะเชิญชวนนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษของนครพนม
คุณผู้ชมครับ การจัดหาที่ดินเพื่อใช้ประโยชน์ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ และการเปิดประมูลสรรหาภาคเอกชนให้เข้ามาร่วมลงทุนนั้นเป็นภารกิจของกรมธนารักษ์ครับ
ในส่วนของโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ทางกรมธนารักษ์เนี่ยก็ได้มีการเตรียมพร้อมและก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการเปิดประมูลอยู่2แปลงนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านอีสานตอนบนนะครับ ก็คือทางจังหวัดหนองคายกับมุกดาหารนะครับ ทั้ง2แปลงเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับได้ขายซองไปแล้วนะครับ ก็นักลงทุนก็มาซื้อซองไปค่อนข้างมากพอสมควรนะครับตอนนี้ในพื้นที่ที่ติดต่อกันนะครับ ก็คือจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเป็นอีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งกำลังจะนำมาเปิดประมูลนะครับ ก็ได้มีการลงพื้นที่ของคณะท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าการดำเนินการเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างต่อเนื่องทางด้านอีสานตอนบนนะครับ ตั้งแต่หนองคายลงมามุกดาหารลงมาถึงนครพนมเนี่ยก็จะสร้างเรียกว่าการค้าขายตามระเบียงแนวเศรษฐกิจชายแดนเนี่ยอย่างมากนะครับ ก็จะเป็นการสร้างงานด้วยนะครับทำให้ชาวอีสานเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่ามีงานทำในเขตพื้นที่ตัวเองไม่ต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพนะครับ สิ่งที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดก็คือเรียกว่าการค้าขายชายแดนเนี่ยจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลนะครับ แล้วก็จะทำให้การเรียกว่าโลจิสติกระหว่างประเทศนะครับ จากประเทศไทยผ่านไปยังประเทศลาว แล้วก็ไปเวียดนามไปจีนเนี่ยทั้ง3เขตเนี่ยนะครับทำได้มากขึ้นนะครับ ผู้พัฒนาเรียกว่าพัฒนาที่ดินรายใหญ่ๆเนี่ยก็เข้ามานะครับ แล้วก็พวกอุตสาหกรรมก็มีเข้ามานะครับ ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าการตัดสินใจของเขาว่าการนำที่ดินเขตเศรษฐกิจมาใช้เนี่ยจะเกิดประโยชน์สูงสุดในเรื่องใด อย่างเช่นเรื่องโลจิสติกนะครับ หรือเรื่องทำเรื่องเกษตรกรรมนะครับ เพื่อที่จะแพ็กเกจ สินค้าเกษตรกรรม แล้วก็นำส่งขายไปยังต่างประเทศ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้นักลงทุนเขาตัดสินใจ แต่เรื่องศักยภาพกับความพร้อมเนี่ยเราได้ชี้แจงความพร้อมไปแล้วนะครับ รวมทั้งสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษีนะครับ ด้าน BOI นะครับ ซึ่งจัดให้เต็มที่สำหรับพื้นที่ทั้ง3แปลงนี้นะครับ คือนักลงทุนไม่ต้องไป เรียกว่าไปหาสิทธิพิเศษจากที่อื่นเลยนะครับเพราะทั้ง3พื้นที่นี้จัดให้เต็มที่อยู่แล้วครับ
การเดินทางผ่านสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 เป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งที่เชื่อมโยงจากประเทศไทยไปสู่ประเทศลาว เวียดนาม และจีนได้สั้นที่สุด ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ประกอบการ นักลงทุนในด้านการขนส่ง และระบบโลจิสติกส์ได้เป็นอย่างดี สำหรับนักลงทุนที่เข้าร่วมลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนม จะได้รับสิทธิพิเศษที่ภาครัฐสนับสนุน อาทิ สิทธิประโยชน์ทางภาษีศุลกากร และกรมสรรพากร ยกเว้นอากรขาเข้าสำหรับเครื่องจักร อากรขาเข้าวัตถุดิบ หรือวัสดุที่จำเป็นสำหรับส่วนที่ผลิตเพื่อการส่งออกเป็นระยะเวลา 5 ปี
ทางภาคเอกชนนะครับคิดว่า ถ้าสมมติว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษของนครพนมดำเนินการไปได้ด้วยดีนะครับก็คงจะเป็นการก้าวกระโดดของเศรษฐกิจของจังหวัดนครพนม ทางหอการค้านครพนมก็ช่วยกันระดมเพื่อนๆที่เป็นนักธุรกิจที่อยู่ต่างประเทศเช่นที่เวียดนามแล้วก็ที่ลาวให้เข้ามาร่วมลงทุนอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศไทยเรา โดยเราให้คำมั่นสัญญากับเขาว่าถ้าสมมติมาลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษของนครพนมก็จะมีความมั่นคงมากกว่าที่อื่นครับ ประเภทของการลงทุนที่เขาลงรายชื่อมานะครับทั้งหมดประมาณ 85 รายนะครับก็ จะเป็นประเทศโลจิสติกอุตสาหกรรมแล้วก็โรงงานทางด้านการเกษตรด้วยชัยภูมิที่เหมาะสมนะครับนครพนมจะเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกที่จะสามารถที่จะไปเวียดนามแล้วก็ไปถึงจีนตอนใต้ได้ชาวนครพนมทุกวันนี้เขาจะมองเป็นที่สะพานมิตรภาพ3นะครับ แล้วเขามองว่า สะพานมิตรภาพ3ทำให้นครพนมเจริญแบบก้าวกระโดดได้ฉะนั้นเขาก็เลยมองบอกว่าถ้าหากว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษของนครพนมเกิดขึ้นเมื่อไหร่เขาก็มีความมั่นใจอยากจะ ให้เกิดเร็วแล้วก็เขาก็ย้ายได้ร่วมลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ การตอบรับนี่ดีมากครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับตัวแทนของบริษัทญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะครับที่มีความสนใจจะมาร่วมลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านอินเทอร์เน็ตของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ บริษัทประกอบธุรกิจด้านไหนยังไงครับ
ครับบริษัทโยว่าเราเนี่ยก็คือเป็นผู้นำทางด้านระบบการวางระบบ ไม่ว่าจะเป็นพวก network หรือว่าระบบ automation ควบคุมอัตโนมัติให้กับโรงงานอุตสาหกรรมครับ
เห็นว่าทางบริษัทก็มีความสนใจในเรื่องของการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษในประเทศไทยหลายแห่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือเราจะไปพร้อมกับ ระบบโรงงานอุตสาหกรรมที่จะก่อตั้งขึ้นมาครับก็คือจะไปวางในเสริมในด้านเทคโนโลยีแล้วก็ทางด้าน network แล้วก็ระบบ automation ให้กับทางโรงงานครับ
ส่วนพื้นที่แถบนี้ล่ะครับพื้นที่ที่ มีความเชื่อมต่อกับหลายประเทศ 3 ประเทศเป็นอย่างน้อยนะครับ โดยเฉพาะที่นครพนมแบบนี้ความน่าสนใจที่จะมาลงทุนในมุมมองของบริษัทคืออะไรครับ
ครับก็อย่างนครพนมเนี่ยก็มีจุดดีในเรื่องของ location ซึ่งแล้วก็มีการเชื่อมต่อสะพานข้ามไปฝั่งลาว แล้วก็อีกหน่อยเนี่ยทางจีนหรือลาวแล้วก็ไทยเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกันได้ ก็คิดว่าเป็น location ที่ค่อนข้างดีครับในการลงทุน
ครับและท้ายที่สุดเมื่อเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบอย่างที่นครพนมเนี่ย คิดว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
ครับก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยอะครับที่ถ้าเกิดว่าเกิดเศรษฐกิจพิเศษตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะเพิ่มรายได้ให้กับ ประชาชนที่อยู่ในจังหวัดนครพนมครับแล้วก็การค้าขายก็น่าจะดีขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับความสำเร็จของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนมคงไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญนะครับแต่เกิดขึ้นจากความตั้งใจของรัฐบาลและศักยภาพของจังหวัดนครพนมเองทั้งในเรื่องของที่ตั้งความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเส้นทางการคมนาคมขนส่งและการท่องเที่ยวซึ่งนอกจากจะทำให้จังหวัดนครพนมนั้นเจริญก้าวหน้าขึ้นแล้วยังจะทำให้พื้นที่โดยรอบและประเทศเพื่อนบ้านได้รับประโยชน์อีกด้วยโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ที่นครพนมสวัสดีครับ
พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญา